ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อแต่ก็มารำอวยพรให้ทุกครั้งที่เรามีบวงสรวงนะคะ จริงๆแล้วเจตนาก็เพื่อที่จะเผยแผ่วัดอัมพุให้คนได้รู้จักประเพณีทางมอญนะประเพณีทางเรียกว่าทางปทุมธานีของเราทางวัดที่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรม จนวันนี้ความดีที่หลวงพ่อสะสมมาประกาศผลให้คนทั้งประเทศได้รู้ประกาศผลให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าความเสียสละและความอดทนในการสวดมนต์ภาวนาการบูรณะรักษาวัดการรักษาความสะอาดการพัฒนาวัด และทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี้เป็นจริงอย่างที่ท่านปรารถนาแล้วเราทุกคนทุกท่านที่มาที่นี่ไม่ใช่ลูกศิษย์ก็เหมือนลูกศิษย์ไม่ใช่ลูกหลานก็เหมือนลูกหลานอาศัยความดีอะไรอาศัยความดีที่เราได้อาศัยท่านใช้สถานที่อาศัยได้เข้าห้องน้ำอาศัยที่เราได้กินข้าวก้นบาตรที่ท่านหามาเลี้ยงดูเราอาศัยน้ำใจที่ท่านมีเปิดให้เราได้มีโอกาสมา สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนี่เรียกว่าบุญคุณอันหาที่สุดไม่ได้ด้วยน้ำใจอันดีถ้าท่านในฐานะเจ้าอาวาสไม่เปิดโอกาสให้พวกเราได้สร้างบุญวันนี้เราก็ย่อมไม่ถึงบุญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแสดงมุทิตาจิตยินดีกับหลวงพ่อจะได้เจริญรุ่งเรืองบุญใดๆที่ท่านได้ทำจนสำเร็จแล้ว ศีลใดๆที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาจนบริสุทธิ์แล้ว ความเสียสละในทางโลกใดๆที่ท่านทุ่มเทมาแล้ว ประกาศให้คนทั้งหลาย เทพพรหมและเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ร่วมโมทนาสาธุการแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ มิยังสิ่งใด ที่มีค่าในชีวิต เพื่อเป็นเครื่องตอบแทน แสดงกตัญญู ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิสุทธิกิติคุณผู้มีนามว่าหลวงพ่อสมชายที่เคารพสักการะของพวกเราทุกคน มีเพียงสองมืออันแน่นแฟ้นจิตใจอันมั่นคงของข้าพเจ้าทั้งหลายจะร่วมกันมุทิตาจิต และถวายสักการะหลวงพ่อโปรดโมทนากับข้าพเจ้าทุกคนด้วยเถิด แล้วเราจะมีพวงมาลัยให้ทุกคนแล้วก็ หลวงพ่อนะจ๊ะให้หลวงพ่อ
ก็ อาตมาภาพเนี่ยนะตั้งแต่บวชมาปี26ก็เกิดจากการที่บวชตามประเพณีที่วัดแห่งนี้ ไม่ได้ศรัทธาบวชที่แรก บวชเพราะถูกบังคับตามประเพณี แต่ว่าประเพณีของที่เนี่ย มันตั้งแต่เป็นนาคเข้าอยู่วัดแล้ว ต้องรักษาศีลแปด เราไม่เคยรักษาศีลห้ามา ตอนเป็นวัยรุ่น ตอน ที่ไปจับ อะไรใบดำใบแดงเนี่ย โยมแม่ก็มาขอตังค์แล้วมีปัจจัยส่วนตัวอยู่เยอะพอสมควร เพราะอะไร ข้าพเจ้าถูกโยมแม่บังคับให้ออกจากโรงเรียนมศ1สมัยนั้นมีมศ1นะ พอได้มศ1สมัยนั้นอาตมาเรียนหนังสือได้แค่ 81% เศษๆโยม เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่โยม 81% นะแล้วก็เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนนักกีฬาวอลเลย์บอล ครูก็รัก ครูใหญ่ก็ชอบเพื่อนนักเรียนนี่ก็เยอะ พอถูกให้ออกจากโรงเรียนนี้ก็มีความรู้สึกว่า เราก็เสียใจ นะคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้โอกาสทางการศึกษา ท่านบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าให้น้องๆเรียน ให้คำว่าให้น้องๆเรียนเนี่ยนะโยมมันจุกคอหอย ลูกคนโตต้องมาทำมาหากินนะ ก็ยังนิ่งๆอยู่ เดี๋ยวแม่ให้เดือนละ600เลย600เราก็คำนวณปีนึงก็หลายตังค์นะนี่ อ่ะแล้วที่บ้านค้าขาย ขายเฟอร์นิเจอร์ก็ตามรถเนี่ยไปตามท้องนาอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาขายของได้นะ หน้าผลไม้ไปเมืองจันทร์อย่างเงี้ยที่ขากลับรถมันว่างก็เอาตังค์600นะ ไปซื้อของกลับมาขายบ้านเรา วิญญาณของ พ่อค้าแม่ค้า หนึ่งค่ารถไม่ต้องเสียค่าซุยไม่ต้องเสีย ก็เก็บตังค์ได้ทุกเดือนกำไรก็ ตอนที่เป็น หน้าผลไม้ที่เมืองจันทร์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเช่าลงทุเรียนเลย เอาเฟอร์นิเจอร์ไปลงให้หมดเลยแล้วขากลับรถมันเบา มันเบาก็เอาทุเรียนบ้างเงาะบ้างมังคุดบ้างครึ่งคันรถ6 ล้อเอามาขายบ้านเรา แม่บอกไม่ได้งานนี้ต้องคนละครึ่ง <laughs> ก็เลยเนี่ยกับปัจจัยที่ได้มาตั้งแต่จากโรงเรียน เป็นทหารเนี่ย แม่ขอตังค์20,000จะไปยัดทหารว่าเงี้ยโอ้ตังค์ตั้ง20,000เยอะไม่เอาเสียดาย จับไปดำใบแดงแม่ไปแก้บนวันนู้นวันนี้ ไปบนพ่อนู้นวันนี้ ก็ พอจับได้ใบดำก็ไปแก้บนแม่บนแล้วแม่ก็ไปแก้ดูนะ <laughs> ไม่ได้ต้องไปด้วย พอไปแก้เสร็จขากลับ เนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยนะหลังสงกรานต์ต้องบวชให้แม่นะอ่ะบวชอีกแล้วเหรอ เราก็ไม่รู้จักไอ้คำว่าบวชคืออะไร แม่ก็บวชเองได้ไหมโอ้ไม่ได้ ยายบอกว่าเราเป็นลูกชายคนโตหลานคนโตของตระกูลของครอบครัวก็บวช พอตัดสินใจบวชให้แม่ก็บวช1 พรรษานะ ปี2บอกว่า พอหลังสงกรานต์ก็เข้าวัด เข้าวัดสมภารก็จับรักษาศีลแปดเลยแล้วก็ห้ามออกนอกวัด ห้ามไปค้างที่อื่น กลัวว่า มารผจญ ศัพท์บางศัพท์นี่ใครจะรู้จักในชีวิตก็เริ่มรู้จักคำว่ามารผจญ เนี่ยก็ไม่ให้ออกนอกวัด อยู่ในวัดทำไมรักษาศีลแปดก็ต้องอดอาหารเย็น คนเราเคยทานข้าวเย็น <laughs> อยู่ให้ว่าอดเลยก็ ไอ้ประเพณีมันก็ตีกรอบข้าพเจ้าให้อยู่ในวัฒนธรรมที่ดี ต้องท่องหนังสือขานนงขานหน้าท่องทั้งภาษาไทยภาษามอญ อย่างทางมอญนโมตัสสะทางไทยทางมอญก็เนโมตัสสะเบเกเวตาอาเรหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิทางไทยทางมอญก็พุทโธงสเรนังกัจฉามิ ธัมมังสเรนังกัจฉามิสังฆังสเรนังกัจฉามิเนี่ยก็ท่องหนังสือ บทใดที่ท่าน ประเพณีของที่เนี่ยก็จะมีพระพี่เลี้ยงท่านก็ให้พระพี่เลี้ยงมาดูแลนาคองค์หนึ่งเรื่องหลวงตาแม้นนี่หลวงตาแม้นเป็นพระที่นักสวด แกสวด ปฏิโมกข์ภาษามอญได้ นะก็มาดูแลการสวดมนต์ของข้าพเจ้าตั้งแต่เป็นนาคเลยในบทนี้บทนี้บทนี้ไล่นี้ไปบทนี้บทนี้ ไล่ไปเรื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้บวชนะ อยู่วัดห้องท่องหนังสือ นะตื่นเช้า เดินตามพระไปบิณฑบาต ต้องผ้าสบายมาเกี่ยวข้องเลย <laughs> เนี่ยผ้าสบายมอญถ้ามาเกี่ยวข้อง เนี่ยคนเป็นนาคต้องใช้ นะ การใส่บาตรก็ดีรักษาศีลก็ดีสวดมนต์ไหว้พระภาวนาดีต้องใช้เนี่ยการ เนี่ยพูดถึงผ้าสบายนี้อาจจะเป็นศัพท์โบราณไปในยุคนี้ แต่ก็ยังขลังอยู่นะผ้าสบายเป็นภาพของความแรง ภาพของบุญบารมี ภาพปุ๊บบุญมันจะเกิด เนี่ยการใส่บาตรเนี่ยเวลาผ้าสบายปุ๊บเราจะมีความรู้สึกว่าทานที่ให้ไปเนี่ย มันก็สูงขึ้น จะรักษาศีลแปดหรือศีลห้าเนี่ยมันจะเคร่งครัดกับแนบแน่นกับกายวาจาจิตของนาคของคนคนนั้น เวลามาไหว้พระสวดมนต์เนี่ยมาพาดผ้าสบายมันก็เหมือนผ้าสังฆาฏิของพระ ก็ทำให้รู้สึกว่าเวลานั่งสมาธิมันดี จิตสงบเร็วอยู่ อันนี้นะเรื่องของคำว่าผ้า ก็เป็นศัพท์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวของข้าพเจ้ามาจนกระทั่งมาเป็นพระเนี่ย ก็ออกจากโบสถ์เนี่ยก็จะมีโยมรอใส่บาตรเยอะมากเลยใส่ย่ามมาปัจจัยใส่5 บาท10 บาท อะไรอย่างเนี้ย โยมมาเยอะมากเป็นพันคนละวันบวชเพราะเพื่อนโยมแม่เยอะสองฝั่งแม่น้ำเพื่อนโยมพ่อก็เยอะ ข้าพเจ้าเองก็มีเพื่อนเยอะ ตั้งแต่เป็นนักเรียนมาเพื่อนเยอะ เนี่ยไอ้คำว่านกมีขนคนมีพวกนี่มันเรื่องจริง นี่พอมาเนี่ยคนก็ใส่บาตร เจ้าอาวาสบอกอ้าวให้ทุกคนนั่งใส่บาตรแล้วก็นั่งให้พระใหม่ให้พรหน่อย อ้าวพระใหม่ให้พรได้แล้วเหรอก็ให้พรเลย ตั้งตาลปัตรจึ๊กเข้าไปสาธุสาธุอภิเวเตเมียซอยดิสาดิจองยุเหี่ยวพระเจ้ายิงเอว จัดดาราวถมมาบททนต้อยอายุวันนาวสาวคองเปียโล อ้าวพระบวชมาเมื่อกี้เนี่ยบวชได้แล้วเหรอเนี่ยก็ซ้อมมาก่อนแล้วไง เนี่ยคือการทำการบ้านล่วงหน้า <laughs> โยมใช่ไหมก็ พอบวชมา1 พรรษาเจ้าวาดบอกว่า พระที่บวชมาใหม่ๆสมัยนั้นไฟฟ้าไม่มีนะ แต่หอสวดมนต์จุดตะเกียงเจ้าพายุ ตามกุฏิ จุดตะเกียงโป๊ะโยมสังฆทานที่ดีที่สุดในยุคนั้นคืออะไรรู้ไหมโยม น้ำมันก๊าซ <laughs> เคยเห็นนะ เนี่ยก็ของนี่ของเก่าที่เริ่มจางหายไปไทยแล้ว ก็อยู่มา Wi-Fi นี่ไม่รู้จักไฟฟ้าก็ไม่มี ก็ สมภารบอกว่า พระรุ่นใหม่ๆอย่างพวกเราเนี่ยไม่ต้องเก่งหรอกพระสมัยเนี้ย ท่านว่าไงเนาะก็นั่งฟังท่านจะประสงค์อะไร นะ รักษาของเก่าให้อยู่ ไอ้คำนี้เราก็มานั่งคิดเอ๊ะ เป็นวัตถุมงคลโถลายคามหรือเปล่าพระบูชาหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะ ไม่ใช่อ๋อก็คืออะไรขนบธรรมเนียมประเพณี ของพระของประเพณีที่เกิดกับชุมชน ก็เริ่มศึกษาประเพณี อย่างเช่นสงกรานต์โยมเคยทานไหมข้าวแช่ เนี่ยที่เนี่ยมียังมีอยู่นะ ข้าวทิพย์มธุปายาสเคยทานไหมโยม เดี๋ยวกฐินจะกวนให้ จะเลี้ยงกันดูกฐินสามัคคีปีนี้ว่าจะกวนข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์มธุปายาสก็เป็นประเพณีของชาวมอญ ที่ตกทอดมาจากนู่นเลยโยม ยุคตะปุสะกับพระวุตตะ สองพี่น้องชาวมอญซึ่งไปค้าข้าว ยุคพุทธกาล เดินทางไปค้าข้าวพระพุทธเจ้ากำลังเดินเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นโพต้นจิกต้นไทรต้นเกตต้นสาระ ต้นละ7 วัน สองพี่น้องก็สงสัยว่าทำไมผู้ชายคนนี้ จึงมีผิวพรรณสวยสง่าเรืองรอง ผิดแปลกกับบุรุษอื่นในโลกที่เห็นมา ลงไปคุยด้วย คุยไปคุยมาจึงรู้ว่าเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆ จึงเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงขอแสดงตนถึงพระพุทธพระธรรมเป็นสรณะตลอดชีวิต เนี่ยตอนนั้นยุคนั้นยังไม่มีพระสงฆ์ เนี่ยถึงพระพุทธพระธรรมตลอดชีวิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถามพระเจ้าว่า ทานหรือยังบอกพระเจ้าบอกยังไม่ทานอะไรเลย เนี่ยทาน อาหารมื้อสุดท้ายคือก่อนเป็นพุทธเจ้าคือข้าวทิพย์มธุปายาสของนางสุชาดาก็เล่าประวัติของนางสุชาดาให้ฟัง สองพี่น้องก็เลยไปเอาเสบียงเดินทางมาถวายจึงเป็นอาหารมื้อแรกที่เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนจากกันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลย เส้นพระเกศาให้8 เส้น สองพี่น้องก็เลยกลับมาที่เมืองมอญเมือง หงเมืองย่างกุ้ง กษัตริย์มอญยุคนั้นมีนามว่าพระเจ้าโอกาลปะ ก็เลยหาที่สร้างเจดีย์ชเวดากอง เนี่ยเจดีย์ชเวดากองจึงถูกสร้างขึ้นในสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีเพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆอยู่ แล้วก็สองพี่น้องก็เลยได้ กวนข้าวทิพย์มธุปายาสจากคำบอกเล่าของพระเจ้าเนี่ยควรบูชาพระเจดีย์มาทุกวันเพ็ญเดือนหก จนถึงมากวนมาเป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปี แล้ววันหนึ่งเนี่ยมอญก็ได้เสียบ้านเสียเมืองให้กับพม่า เหมือนอยุธยาเสีย แต่ว่าพม่าไม่ได้เผาวัดเผาวาเหมือนอยุธยา เจดีย์ชเวดากองจึงยังสวยงามอยู่ เนี่ยก็ ชาวมอญก็เลยถูกอพยพโดยพญาเจ่งซึ่งเป็นหลานของกษัตริย์มอญองค์สุดท้ายซึ่งมีนามว่าพญาทละก็ กษัตริย์มอญก็เสียชีวิตในสนามรบเหมือนกัน พญาเจ่งซึ่งเป็นหลานก็อพยพชาวมอญกลุ่มนี้ เข้าเมืองไทยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้ากรุงธนบุรี เนี่ยโยมมันมาอย่างนี้ เสร็จแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีก็บอกให้อยู่แค่สามโคกนะอย่าไปอยู่ถึงอยุธยา แล้วก็ไล่ลงไปถึงปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพให้ดูแลแม่น้ำเจ้าพระยา ดูแลความมั่นคง ดูแลเมืองคือธนบุรีเพราะอะไรพระเจ้าตากกลัวพม่ามาปิดล้อมเหมือนอยุธยา เนี่ยก็ชาวมอญนี่ก็เลยจึงได้ชื่อว่ามอญขวางไม่ใช่ขวางโลกนะโยมขวางทัพพม่า เนี่ยโยมก็ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็เลยจึงเกิดขึ้นที่เมืองไทยนี้มากมาย เกี่ยวกับชาวมอญยังรักษามาอยู่ปัจจุบันนี้โยมเพราะฉะนั้น พระรุ่นใหม่ๆไม่ต้องเก่งเอาของเก่าให้ได้กันแล้วกันคำเดียวโยมทำให้อาตมาอยู่ถึงทุกวันนี้โยมเนี่ยก็สวดมนต์ไหว้พระ ไม่ได้มีอะไรใหม่เลยทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ที่แปลกอย่างนึงคืออะไรหนึ่งความสะอาดความสวยงามก็จะเกิดขึ้นตามยุคตามสมัยก็ ส่วนรางวัลนี้ก็ตั้งแต่เกิดมาบวชมาก็ไม่เคยได้รับแต่พัดยศเล่มเดียวก็คือพระครูวิสุทธิกิติคุณ นั่นก็มาจากพระบรม ของพระเจ้าแผ่นดิน นี่ก็ เมื่อวันที่10เขาให้ไปรับ พอไปถึงปุ๊บอ่ะ ไม่มีพระเลยมีองค์เดียว แล้วคนที่มารับรางวัลวันแม่แห่งชาติมี200กว่าคนจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ เราก็ตั้งตัวรีบเลยโยม พระเวลาไปเจอคนเยอะๆนี่ไปที่รโหฐานนี่ที่พระราชวังเดิมนี่ก็ สถานที่ก็ข่มพระเหมือนกันนะโยมนะ ก็นั่งคู่กับท่านพลเอก2คนเลยประธานจัดงาน เราก็ถามท่านพลเอกว่าทำไมไม่เอาพระอื่นที่เก่งกว่าข้าพเจ้ามาที่ดีกว่าข้าพเจ้ามา บอกยุคนี้ ไม่ค่อยกล้านิมนต์พระมารับ บอกเนี่ยผมให้คนมาดูวัดท่านหลายรอบแล้ว <laughs> อ้าวเราก็ไม่รู้แล้วก็ให้คนมาเอาประวัติไปที่หลัง องค์เดียวโยม ก็ในฐานะที่อาตมาได้รับรางวัลนี้มาเนี่ยก็ขอมอบให้กับสาธุชนทุกท่าน ทุกศรัทธา ทุกครอบครัว ทุกสายบุญที่มามีส่วนร่วมทำให้วัด อัมพุวรารามตั้งแต่อาตมาบวชมาตั้งแต่ปี 26 จนถึงปัจจุบัน นะ ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็อนุโมทนาให้มีส่วนร่วม แห่งรางวัลนี้ ก็ขอให้รางวัลนี้เป็นการต่อยอดต่อบุญต่อบารมีต่อคุณงามความดี ทุกคนมีครอบครัว มีบุตรมีธิดา จะทำยังไงให้ลูกหลานเราเป็นคนเก่ง อันนี้ก็อยู่ที่พวกเรา ว่าเราจะให้ลูกหลานเราไปทางไหน อาตมามีเซนส์บางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่น น้องปุ๊บปั๊บที่รำเนี่ยตั้งแต่4 ขวบ คุณยายจ๋าบอกเนี่ยเด็กคนนี้ฝึกรำเด็กแล้วก็จะโดดเด่นมาก เนี่ยก็เลยเริ่ม มีงานวัดทุกงานก็จะมารำอย่างเงี้ย อีกคนหนึ่งชื่อเบญจมาศแสงอลาม ตั้งแต่ตัวเล็กๆลากแร็กเก็ตเนี่ยไม่พ้นพื้นเลยบอก เนี่ย บอกคุณพ่อเขาคุณวินัยแสงอลามบอกไปฝึกตีเทนนิสเลย ก็ทีนี้นักกีฬาทีมชาติทุกวันทำงานได้ปะทำงานช่อง 5อยู่ นักกีฬาทีมชาติเทนนิส อีกคนหนึ่งน้องเจด้า เนี่ยฝึกตีกอล์ฟเลย ตีกอล์ฟนั่นเป็นตัวแทนประเทศไทยชิงแชมป์ประเทศไทยไปแข่งอเมริกา เพราะฉะนั้นลูกหลานเราจะมีแวว เราต้องมองลูกหลานเราให้เหมือนอะไรเหมือนเพชรเหมือนพลอย แล้วค่อยเจียระไนไป อาตมามีพระลูกวัดเหมือนกัน พยายามบอกว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ย พระสงฆ์ของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พวกเราต้องอยู่กันแบบมีสติ อย่าประมาท บิณฑบาตได้มาเนี่ยเอาแค่พอฉัน ที่เหลือแจกจ่ายไปให้กับคนที่มาช่วยทำความสะอาดวัด ช่างบ้าง คนงานบ้าง ถ้าวันไหนเยอะก็ต้องโน่นโรงพยาบาลสามโคก บุคลากรทางการแพทย์ พอวัดกลับไปปุ๊บ พวกบุรุษพยาบาลอะไรดีใจ <laughs> ยิ้มเลยเนี่ยกับข้าวขนมเป็นเข่งไปเลย เนี่ย สังฆทานที่ได้รับมาเนี่ย ก็แบ่งโต๊ะหนึ่งไปชายแดน อีกโต๊ะหนึ่งก็เด็กออทิสติก เนี่ยเดี๋ยวที่31สิ้นเดือนนี้ ก็จะเก็บของสังฆทานข้าวสารอาหารให้กับเด็กออทิสติก เพราะอะไรโยมเมื่อวันเข้าพรรษาเนี่ย เด็กออทิสติกกลุ่มหนึ่งปทุมธานีเนี่ย มี100 กว่าคนแต่เข้ามาวัดนั้น40 คน มาทั้งครูมาทั้งผู้ปกครองอาตมาก็นั่งรับ เทียนพรรษาอยู่ เด็กออทิสติกมาถวายเทียนพรรษา แล้วคนดีๆไปไหนกันหมด <laughs> นึกในใจนะ พอตกเย็นจะภาวนาเข้าพรรษาก็ประชุมพระ บอกเนี่ยสังฆทานองค์ไหนอยากได้อะไรหยิบไปเลย ที่เหลือก็ขอไว้ ว่าจะมอบให้กับเด็กออทิสติกวันที่31นี้โยมใครว่างก็มาร่วมบุญกัน ก็เป็นการทำงานไหว้ครู หลวงพี่อำพลด้วย ที่วัดนี้มีพระองค์หนึ่งพี่อำพลเนี่ยเขาจะเก่งเรื่อง รักษาเรื่อง สุขภาพ อากาศข้าพเจ้ามีอยู่ปีหนึ่งสุขภาพไม่ดีเดินไม่ได้โยม คนเคยเดินได้อยู่เดินไม่ได้นี่เครียดนะโยม น้ำดื่มนะโยมอยู่เปิดทานไม่ได้เลย เครียดนั้นนิ้วล็อก เนี่ย ท่านเจ้าคุณก็เลยมา ตอนนั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่อยุธยาก็เลยโทรเรียกท่าน บอก ว่างก็มาหน่อยอะไรเงี้ย ท่านก็มาคลี่คลายให้จนกระทั่งเดินได้ท่านเปิดนิ้วลงนิ้วล็อกได้ก็ทำน้ำมันให้อาตมาใช้เรียกน้ำมันเขียวน้ำมันของที่วัดเนี้ย ตอนนี้คนนิยมมาก ก็กำลังจะทำเป็นโอท็อปอยู่กำลังจดเป็นวิสาหกิจชุมชนของวัดอยู่ท่านผู้ว่ากับท่านรองผู้ว่าก็มาดูแลเรื่องนี้ให้อยู่นะก็อยากจะให้ทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันให้เป็นอะไรอะจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นโอท็อปไป ก็เนี่ยวัด มันมีทั้ง บ้านวัดโรงเรียนราชการตลาดชุมชนเนี่ย ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือทุกวัด ทั่วไทยถ้าได้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นความงามของทุกๆคน แล้วก็เช่นกันเนี่ยมาบอกพระสงฆ์บอกเนี่ย เราต้องแสดงตัวตนนะให้ชัดเจนว่าเราตั้งใจบวชมาเพื่ออะไร เนี่ยวันนี้ที่เราบวชแล้วตั้งใจ 100% แต่ถ้าอยู่ไปถ้ารักษาความ 100% ได้ก็เป็นบุญของเราของตัวเราของวัดของเรา ของคณะสงฆ์ของเรา แต่ถ้าวันหนึ่งข้างในเนี่ยข้างหน้าเกิดจะไปได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งใหญ่โต แต่ไม่รู้ว่าความเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิยังเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ของตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแสดงตัวตนยุคนี้ จำเป็นโยมเองก็เหมือนกันเวลาไปเบิกตังธนาคารนี้ต้องแสดงตัวตนนะโยม <laughs> ใช่ไหมฉะนั้นคุณงามความที่ได้รับมอบนี้ก็ขอมอบให้ทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวก็ช่วยกันรักษาบรรยากาศของครอบครัวเรา ของศรัทธาเรา ของวัดวาอารามของเราของ ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เราไม่ได้ เมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมาอาตมาก็ดูข่าวว่าอ๋อทหารไทยนี่เสียชีวิตถึง15นาย ก็คุยกับพระบอกงั้น พระที่วัดก็เสนอว่าสวดอภิธรรมเลย ก็สวดในโบสถ์เลย โบสถ์ สวดอภิธรรมก็เอารูปขึ้นเฟซ เนี่ยได้ทำบุญสวดอภิธรรมให้กับ นายทหารและก็พลเรือนเยาวชนที่เสียไป ก็มีนายทหารที่ เป็นองครักษ์อยู่ก็ไลน์มาคุยกันรู้จักกัน บอก หลวงพี่หลวงพี่ เอารูป15คนขึ้นเฟซเลย อาตมาก็เลยทำรูป15คนตั้งอยู่ในวิหารเลยสวดอภิธรรมทุกวัน เนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็เดี๋ยวตั้งใจจะสวดสัก100 วันเลย ก็นี่พอสวดไปแล้วนี่มันไม่นึกแค่15คนแล้วนะ มันนึกถึงกรวดน้ำเนี่ยนึกถึงทั้งทุกคนแล้วก็ นักรบนิรนามก็เยอะนะ และยิ่งยุคสมัยสงครามเก้าทัพเนี่ยทหารมอญทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบที่ปกป้องแผ่นดินไทยนะยุคนั้นเนี่ย 20,000 กว่าคน <laughs> เนี่ย พอศึกษาไปมันเป็นอย่างนี้เพราะงั้นเมื่อเรามีชีวิตมีลมหายใจคือเรายังมีโอกาสในการทำคุณงามความดี นะสิ่งใดที่เราทำได้เราก็ทำ แล้วเราก็คือ ตรงนี้มีอยู่คำหนึ่งที่อาตมาฟังมาจากครูบาอาจารย์เคยเทศให้สอนให้ฟังมาเนี่ย คำว่าธรรมเทศนาปาฏิหาริย์ เนี่ย คำนี้พระเจ้าท่านบอกว่าความเป็นเทวดามีไหมมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในโลกเราเนี่ยมีไหมมี ท่านไม่ได้ปฏิเสธ แต่ท่านก็เฉยๆท่านก็ไม่ได้ยกย่อง พระเจ้าทรงยกย่องคนอย่างพวกเราเนี่ย จากคนธรรมดาพระธรรมดาเนี่ย เป็นสาธุชนคนดี จากคนธรรมดาเนี่ยไม่อาจจะมีศีลบ้างไม่มีบ้างแต่เริ่มมีศีลเริ่มมีทานศีลภาวนา เนี่ยเป็นสาธุชนคนดีก็เรียกว่าเป็นพระก็คือจากพระธรรมดามาเป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง เนี่ย จากคนธรรมดาก็เป็นอริยบุคคลได้ตรงนี้ที่เป็นธรรมเทศนาปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าทรงยกย่องก็ขอผลบุญนี้จงตามคุ้มครองรักษาสาธุชนทุกท่านทุกสัตตาให้มีความสุขมีความเจริญ ให้บุญจงตามคุ้มครองรักษาให้สุขกายสุขใจให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญดำรงวงตระกูลของตนให้มั่นคงแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรแห่งวงตระกูลตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกครอบครัวทั่วไทยเทอญขอเจริญพร
สาธุสาธุข้าพเจ้าทั้งหลาย แม้ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง ร่วงเกินต่อสิ่งใด ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะท่านเจ้าอาวาส ด้วยเจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ด้วยอำนาจบุญทั้งหลายนี้ ขอพระเดชพระคุณท่าน โปรดอดโทษ งดโทษ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุค่ะ และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมโมทนา มุทิตาจิต ยินดี ในส่วนบริสุทธิ์ และเกียรติยศทั้งหลาย อันปรากฏดีแล้ว ด้วยพวงมาลัยนี้ ขอความศรัทธา ความเสียสละ ความมั่นคง ที่พระเดชพระคุณท่าน ได้เสียสละไว้ ในพระพุทธศาสนา มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธาน โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลาย ว่าเป็นผู้มีความยินดี และร่วมโมทนา บุญทุกส่วนด้วยเถิด สา เดี๋ยวกล่าวถวายทองกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ด้วยทรัพย์ของข้าพเจ้า อันบริสุทธิ์ดีแล้ว นำมาผาติกรรม เป็นทองคำ เป็นเครื่องสังฆทาน เป็นบริวารทั้งหลายนี้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ถวายฝากไว้ ในบวรแห่งพระพุทธศาสนา ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ โปรดรับ ซึ่งเครื่องบริสุทธิ์ทั้งหลาย อันมีมหาสังฆทาน เป็นต้น จนถึงที่สุด แห่งเทวรูป และของบริวารทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่บิดามารดา แก่ครอบครัว แก่ตัวข้าพเจ้า สุดท้ายเพื่อมรรคผล แห่งพระนิพพาน ในชาตินี้ด้วยเทอญ เดี๋ยวเราสาธุนะ เดี๋ยวเราสาธุลองทำกันนะจ๊ะสาธุ สาธุ สาธุ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยเพิ่ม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 จ้า สาธุ ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีสุดๆสุดๆนะจ๊ะ สาธุ โมทนากับเศรษฐีใจบุญทุกคนทุกท่าน ยังไม่ถวายสังฆทาน
เดี๋ยวค่อยยกทีเดียว ขอให้ท่านปิดทองก่อน
เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อปิดทองพระแม่ธรณีนำเพื่อในวาระที่3นะคะ บุญนี้สำเร็จแล้วด้วยยินดี บุญนี้ยินดีก็เป็นบุญนะคะ บุญนี้สำเร็จแล้วด้วยความปรารถนา บุญนี้สำเร็จแล้วที่ตั้งใจมา บุญนี้สำเร็จแล้วมีเทวดาเป็นพยาน สาธุ สาธุ สาธุ
ตวังวิชโยโหหิชยังสุชยมังคะเลอปาราชิตบัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมปติสุนัง ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ
สาธ
ทิตังสุขโนสุโมุ
ุสาธ
โตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะปันตเถ ปทากิเน
สาธุสาธุสาธุ